สวัสดีค่ะ ใบตองกินไปตามใจเราค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกไปซื้อกับข้าวนะคะ มีอะไรก็เก็บเก็บในบ้านกินไปเนาะ เพราะว่าสถานการณ์ก็ไม่ค่อยน่าไว้ใจนะคะ โรคโควิดกระชับตัวเข้ามาใกล้บ้านมากขึ้น เราก็ต้องระวังตัวเนาะนะคะ ออกนอกบ้านให้น้อยที่สุด วันนี้ในบ้านมีปลากระป๋องนะคะ เดี๋ยววันนี้เราทำปลากระป๋องแบบง่ายๆกินกันเนาะ ต้มยำปลากระป๋องนี่ต้องใส่เครื่องเยอะๆนะคะ ไม่งั้นมันจะคาวเนาะ เราอาจจะคิดว่าปลากระป๋องไม่คาวหรอก เพราะว่าไม่ใช่ปลาสด ไม่ได้นะจ๊ะ ต้องหนักเครื่องด้วยเหมือนกัน เพราะว่าในความรู้สึกของใบตองเนี่ย ปลากระป๋องมันก็เหม็นคาวนะจ๊ะ นะ เรามาทำปลากระป๋องง่ายๆกันค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด ใส่ตะไคร้ทุบก่อนนะคะ ทุบก่อนแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ ฉีกๆนะคะ แล้วก็ใส่ข่าค่ะ ข่าทุบนะคะ แล้วก็ใส่หอมค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ รอให้น้ำเดือดนะคะ เดือดแล้วค่ะ ก็มะเขือเทศหอม โอเคแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาตะไคร้ออกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเวลามันจะเกะกะเวลากินนะคะ เพราะว่าเราต้มไปนี่สมุนไพรต่างๆ มันก็ออกไปอยู่ในน้ำแล้วค่ะ ก็หยิบออกหน่อยนะคะ เหลือไว้แต่หอมใหญ่นะคะ กับมะเขือเทศค่ะ อันนี้เรากินได้เนาะ ใบมะกรูดตะไคร้ข่าอะไรเงี้ย หยิบออกไป หยิบไม่หมดก็ไม่เป็นไรค่ะ หยิบออกไปบางส่วนเนาะ เพราะว่ามันได้ความหอมลงไปในน้ำแล้ว เดี๋ยวจะเกะกะตอนเวลาเรากินเกินไปนะคะ หยิบออกไปบ้าง เนี่ยค่ะ แต่ถ้าเป็นข่าอ่อนๆเนาะ หั่นแล้วก็กินไปด้วยน่ะ จะดีนะคะ แต่ว่าวันนี้ใบตองไม่มีข่าอ่อน ก็เลยใส่ข่าแก่ไปนะคะ พอเดือดได้ที่แบบนี้แล้ว เราก็จะใส่ปลากระป๋องลงไปเลยค่ะ ใบตองยังไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยนะ เพราะว่า เดี๋ยวจะชิมรสของปลากระป๋องก่อนนะคะ ว่ามันโอเคหรือเปล่า น้ำเดือดๆนะคะ ใส่ปลากระป๋องลงไปเลย ไม่ต้องคนนะจ๊ะ ปล่อยให้เดือดค่ะ มีเห็ดใส่ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวใส่เห็ดด้วย ไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวปลากระป๋องเละใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ ใส่เห็ดลงไป ใส่เยอะๆ ใส่เห็ดลงไปค่ะ ใส่เห็ดไปค่ะ เห็ดหลินขาวค่ะ ใบตองไม่มีเห็ดฟาง ใส่เห็ดลงไปแล้ว ปล่อยให้เดือดค่ะ เห็ดสุกง่ายนะจ๊ะ เดี๋ยวก็สุก เห็ดสุกแล้วค่ะ น้ำเข้มข้นเลย ได้ความเข้มข้นจากน้ำปลากระป๋องนะคะ แล้วก็ได้ความเข้มข้นจากมะเขือเทศด้วย ปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวจะปรุงกันนะคะ ใส่ถ้วยแล้ว ใส่กะเพราลงไปค่ะ ต้มยำสูตรนี้ของใบตองใส่กะเพรานะคะ ไม่ต้องกลัวกะเพราไม่สุกนะคะ เพราะว่าน้ำของเขาเนี่ย เทจากหม้อใหม่ๆก็จะร้อนมาก กดกะเพราให้จมค่ะ เนี่ยสุกแล้วนะคะกะเพราเนี่ย แล้วก็ ใส่พริกค่ะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยตามสบายเลยนะคะ ใส่พริกค่ะ กะเพราสุกแล้วค่ะเนี่ย ใบตองยังไม่ได้ชิมรสเลยขอชิมรสหน่อยนะคะ ได้ความกลมกล่อมนัวของปลากระป๋องค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาจ้า แล้วก็ มะนาว ใส่มะนาวนะคะ ใส่มะนาวค่ะ ปรุงตามใจเราเลยนะคะ กินไปตามใจเราค่ะ ความอร่อยของแต่ละบ้านน่ะไม่เหมือนกันหรอก เราอร่อยของเราเป็นอันว่าโอเคนะคะ ไม่ต้องทำตามใบตองเป๊ะๆเดี๋ยวเอ๊ะใบตองใส่น้ำปลาแค่นี้ไม่เห็นอร่อยเลย ใส่มะนาวแค่นี้ไม่เห็นเปรี้ยวเลยอะไรอย่างเงี้ยต้องปรุงตามใจเรานะคะ นี่ค่ะเป็นปลากระป๋อง เป็นตัวตัวอยู่นะคะ แล้วก็ชิมค่ะ ใบตองต้องใส่เปรี้ยวอีก เป็นคนชอบเปรี้ยวๆนะคะ จะใส่ผักชี ใบเลื่อยอะไรอย่างนี้ก็ตามใจเลยนะคะ แต่ใบตองอ่ะไม่ได้ใส่ค่ะเพราะว่ามีกะเพราอยู่ที่บ้าน เด็ดมาจากต้นนะคะ ก็เลยใส่กะเพราส่วนมากที่ใบตองทำกับข้าวอ่ะถ้าเป็นต้มยำใบตองจะใส่กะเพราไปด้วยนะคะ อร่อยนะทุกคน ต้มยำต่างๆอ่ะใส่ได้หมดแหละใส่ใบกะเพรานะคะ ชอบเปรี้ยวชอบเค็มขนาดไหนปรุงได้เลยนะคะ ปรุงตามใจเราเลย ชิม โอเคแล้วนะคะ ต้มยำปลากระป๋องของใบตองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนมากินด้วยกันนะ นี่ น่าอร่อยไหม เมนู ยามกักตัว <laughs> ออกจากบ้านให้น้อยที่สุดนะคะ บางทีเบื่อๆกับข้าว ก็ทำต้มยำปลากระป๋องกินได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ใบตองขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ เข้ามาดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยว เราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ นะคะ ก็จะมาทำอะไรง่ายๆนะคะ ให้เพื่อนๆดูกันแบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ใบตองด้วยนะคะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ